เชิญกราบพระรับศีลพร้อมกันนะเจ้าค่ะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กา เมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะ
มุสาวาทานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยามัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
พระมา จาโลกา ทิป ติ สัมปติ กาตอันชลีอัน ทิวาลังอายาจถา สันติทาสัตตา ปา ราชา คาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
เวลาไม่มี ไม่มีเวลา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมัตโตปมัตเตสุ สุเตสุพหุชาคโร อภรัตสังวะ สีขัดโซหิตวา ยาติสุเมธัสโสติ ธรรมีกถาต่อจากนี้ไปจะได้ปารภธรรม ตามเจตนารมณ์ ของคณะ ผู้ได้จัดโครงการมอบธรรมมอบทาน ของคณะสงฆ์อำเภอปากช่อง จากนี้ไป เจริญพรเชิญญาติโยมทุกท่านได้ นั่งตามสบายวางมือไว้ ให้สบายแต่สุขภาพ ตั้งจิตตั้งใจ ที่จริงก็ ว่าจะปารภธรรมดาไม่ต้องเข้าพิธีการแต่ว่ามีการทำมาจโลกาเมื่อไหร่แล้วนี่ มันก็ต้องนะโม เพราะว่าถ้าตั้งนะโมแล้วนี่ เออบางครั้งบางคนก็โอ้ยาวไหมเนาะทีนี้เนาะ อืมแต่ว่าก็เล็กๆน้อยๆเพราะว่า สิ่งตรงนี้ ก็เพื่อที่จะได้เป็นส่วนประกอบในการ รายงาน เกี่ยวกับกิจการคณะสงฆ์ กิจการของชาวพุทธเรา ให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องได้ รับทราบรับรู้ว่าในสถานการณ์ คับขันในสถานการณ์วิกฤตทางความรู้สึกตามความ เข้าใจของประชาชนคนทั่วไปนั้น วิถีการดำเนินชีวิตของชาวพุทธ เรา ทำอย่างไร ห่างไกลจาก หลักธรรมหลัก ประพฤติปฏิบัติหรือห่างไกลจากวัฒนธรรมประเพณีของเรา มากน้อยเพียงใดก็จะได้มีข้อมูล ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาววัดคีรีวันเรา ปีนี้ ในส่วนของทางกายเราเหมือนกับห่างไกลกันเนาะ เหมือนกับหายหน้าหายตากันไปยาวนานเข้าใจ แต่ในส่วนของทาง จิตใจคงจะคิดถึงกันอยู่ คงจะนึกถึงวัดอยู่ เพราะเมื่อพบหน้าของญาติโยมที่เคยมาวัดมาวาก็ บอกว่า อยากจะมาวัด อยากจะมา ทำบุญวันพระ วันธรรมัสวนะเช่นเคย แต่ว่าห่วง ในความปลอดภัยห่วงในความ เป็นอยู่ สำคัญยิ่งก็คือลูกหลานก็บอกว่าต้องรักษาตนรักษาตัว ให้ปลอดภัยไว้ก่อน เราไปตรงสถานที่ที่ เราไม่มั่นใจในเรื่องของความเสี่ยงแล้ว ถ้าติดโรคภัยไข้เจ็บมามันก็จะลำบาก แต่ก็เป็นบุญนะโยม โยมคณะอุบาสกบาสิกา คำว่าเป็นบุญตรงนี้ก็คือเป็นบุญของ พระสงฆ์องค์เณรเราในวัดคีรีวัน ด้วยอานุภาพของพระพุทธหรือด้วยอานุภาพของพระธรรมหรือด้วยอานุภาพของพระสงฆ์รวมถึง บุญบารมีของบูรพ อาจารย์ทั้งหลายครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา ก็ได้ รอบวัดเรา ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางด้านทิศตะวันตกซึ่งเราเรียกว่าประตูใหญ่ หรือรอบข้างทางทิศตะวันออกข้างๆวัด ก็มีผู้ที่ มีความเสี่ยงติดโรคโควิด มีรถเข้ามารับสองสามครั้ง ญาติโยมทั่วๆไปเห็นรถ หวอรถพยาบาลเข้ามาก็เข้าใจว่าพระเณรวัดคีรีวัน ติดเชื้อโควิด ลงในเฟซลงในไลน์ต่อๆกัน ก็เพื่อมุ่งหวังให้ระมัดระวังเมื่อผ่านเข้ามาในวัดนั่นแหละ แต่จริงๆไม่ใช่ พระเณรเราตรวจเช็ค ทุกครั้งที่มีการตรวจคัดกรองที่มีการให้ไปตรวจเนี่ยปลอดภัย ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครรับเชื้อตรงนั้น ก็เป็นบุญอาจจะเป็นเพราะบุญบารมีอย่างที่กล่าวมา อย่างไรก็ตามญาติโยมในสิ่งตรงนี้นี่ ทางการก็ดี ทาง ผู้ดูแลบริหารงานบ้านงานเมืองก็ดีงานพระศาสนาก็ดี ได้ให้ขวัญและให้กำลังใจ ต่อประชาชนคนไทยหรือประชาชนคนทั่วๆไป ในการเป็นอยู่ในสังคมร่วมกันว่า เรากลัวโรคได้ ให้เรากลัวโรค โรคภัยไข้เจ็บได้ แต่เราอย่า กลัวซึ่งกันและกันมากจนเกินไปง่ายๆก็คือว่าอย่ารังเกียจ ซึ่งกันและกัน ให้เรารังเกียจโรคเชื้อโรคได้ แต่ว่าในวิถีการเป็นอยู่ สานสัมพันธ์กันในสังคมโลกมนุษย์เราในสังคมคนปากช่องเรา ควรที่จะมีความตระหนักในเรื่องว่าเรายัง ไปมาหาสู่กันแต่ว่า งดเว้นการสัมผัส ใกล้ชิดกัน มีแนวทางในการป้องกัน ถ้าตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือว่า อย่าประมาท แต่ให้ระวัง ดังที่คำสุภาษิตที่อาตมายกขึ้นในเบื้องต้นว่า อัปปมัตโตปมัตเตสุ สุเตสุพหุชาคโร ถ้าความไทยก็คือว่า คนอื่นอาจจะประมาทเลินเล่อได้ เหมือนกับคนที่หลับไหลได้แต่ตัวเราต้องกระตุ้นเตือนตนเองอยู่เสมอว่าไม่ประมาท ต้องเตือนตนอยู่เสมอ ต้องบอกตนอยู่เสมอ จะหยิบจะจับจะสัมผัสกับใครก็ตามคนที่ใกล้ชิดคนที่ ไม่ใกล้ชิดแต่รู้จักกัน จะต้องมีสติ ถ้าหากว่า ไปสัมผัส กันทางกายทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อไปมีสติอยู่เสมอก็คือต้อง นำเจลมาถูมาล้าง มาพ่นเพื่อให้เราได้มั่นใจว่าเชื้อตรงนั้นมันจะไม่เกิดไม่มี คนที่ไม่ประมาทย่อมที่จะห่างไกลจากอันตราย ย่อมที่จะห่างไกลจากเชื้อร้ายทั้งหลาย แต่คนที่ประมาท ก็เป็นเสมือนหนึ่งว่าคนที่นั่งใกล้ภัย นั่งใกล้อันตราย เปรียบให้ลึกให้หนักไปกว่านั้นคนที่ประมาทเหมือนกับว่าตายแล้ว เยปมัตตายถามตา เป็นคำพูดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ คนประมาทเหมือนกับคนที่ตาย คนประมาทเหมือนกับคนที่รับภัยใกล้ตนเองเข้ามา อีกบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า วิสาสา ปรมาภยา ความไว้ใจจนเกินไป ความปล่อยวางจนเกินไป ความสนิทสนมจนเกินไป เป็นภัยอันยิ่งใหญ่ ภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งละ เกิดมาจากความไว้ใจ เกิดมาจากความคุ้นเคยเกิดมาจากความไว้วางใจ คำว่าไว้วางใจตรงนี้อย่าไปคิดว่าเรา มียาดีแล้วนะ เรามีเครื่องเวชภัณฑ์ป้องกันดีแล้วนะ เราสุขภาพแข็งแรงนะ นี่คือคือไว้ใจจนเกินไป โดยไม่ ระมัดระวังคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้ มันติดได้ ดังคำที่คนอีสานพูดว่าความเป็นภัยร้ายแรงจนถึงกับความตายมันอยู่กับตัวเราทุกขณะลมหายใจ ถ้าเป็นคำพูดภาษาอีสานก็บอกว่าอันว่าความตายนี่แขนข้อถูกบาดยาง ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจึงว่ายัง นี่คือภาษาอีสานคำพูดอีสาน ว่ามันเป็นเงาติดตามตัวเราแต่ว่าเราจะหวาดระแวงเราจะหวั่นวิตกจนเกินไป มันก็ตัดทอน การเป็นอยู่ที่พอจะมีความสุขได้บ้าง มันจะเป็นทุกข์ มันจะเกิดโรคประสาทเกิดโรคร้ายนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนก็ไม่เป็นสุขจะไปไหนแต่ละทีแต่ละก้าวมันเลยพะวงไปจนเสียหมดท่านจึงบอกว่ารังเกียจโรคได้ แต่ว่าอย่ารังเกียจการไปมาหาสู่กันแต่ขอให้เราให้รักษาระยะห่างกันสักนิดหนึ่ง ไม่ควรสัมผัสก็ไม่สัมผัสไม่ควรนั่งคิดก็ไม่นั่งคิดอะไรทำนองตรงนี้แล้วชีวิตมันก็จะ เป็นไปดำเนินไปแบบไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินดีกินได้นอนได้ไปไหนมาไหนพูดคุยกันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีความไม่ประมาทนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ต้อง เห็นใจญาติโยมบางคนนี่อยากจะมาวัดอยากจะมาพบพระสงฆ์องค์เณรได้ยินแต่เสียงทางโทรศัพท์แต่ไม่เห็นหน้าหรือได้เห็นหน้าในไลน์มันก็ไม่ชื่นใจมาเห็นกันจริงๆว่าเออยังอยู่ดีมีแรงอยู่ไหมยังไปได้ไหมอาตมาถามพระอยู่เลยถามเลขาถามบัวตองถามพี่แมนอยู่แล้วว่าโยมคน เราคนวัดเราเป็นยังไงเนาะแม่แสงก็ดีแม่สมหมายก็ดีแม่ อะไรต่างๆที่เรามาวัดเป็นประจำนี่ยังอยู่ดีมีแรงไหมโยมพ่อปทุมเป็นยังไง ได้ข่าวบ้างไหมก็ ถามกันอยู่ลักษณะอย่างนี้ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่โครงการ มอบธรรมมอบทานที่โครงการคณะสงฆ์เราได้จัดขึ้นบอกว่าอยากจะมีรูปแบบอย่างนี้ นัดญาติโยมเรามา ก็ถือโอกาสในการที่จะ มอบสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่มาก <laughs> ไม่มากเป็นสิ่งที่เราพอจะได้มาหากันได้มาเยี่ยมกันได้ส่วนหนึ่งโครงการตรงนี้ทำมาเกือบสามเดือนแล้วแม่สามเดือนกว่าแล้วแทบจะทุกวันเราต้องมอบแทบจะทุกวันที่เราจะต้องจัดหาสิ่งเหล่านี้ถามว่าได้มาจากไหนก็น่าอัศจรรย์ใจนะโยมนะ น่าอัศจรรย์ใจ อ่า มันมาโดยที่เราบางครั้งนี่ก็นั่งวิตกกังวลอยู่เพราะมีญาติโยมมาลง ความประสงค์ไว้มาแจ้งความประสงค์ไว้ว่าขาดแคลน เอ๊ะมันก็ล่อยหลอเราจะได้มาจากไหน นั่งคิดนั่งนึกไปว่าจะทำอย่างไรก็เออบุญของเรา บุญของเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะบุญของ คนที่เดือดร้อน ก็จะมีคนจากในตลาดปากช่องเราในชุมชนเราบ้างในต่างอำเภอบ้างต่างจังหวัดบ้าง ที่ได้ทราบข่าวก็นำมามอบให้ มามามอบให้คนละเล็กคนละน้อยคนละห้าคนละสิบอะไรทำนองนี้ที่เป็นข้าวของอะไรต่างๆก็พอได้ แบ่งสรรปันส่วนไปให้ ก่อนคิดโดยประมาณแล้วเนี่ยก็น่าคิดอยู่ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ยาวนานขนาดนี้ถ้าเป็นข้าวสารเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน กว่าถุงแล้ว ถุงละห้ากิโล ถุงละสิบกิโล ห้าพัน กว่าชุด ห้าพัน กว่าถุงมาม่าปลากระป๋องนี่เป็นหมื่นๆแล้วเป็นหมื่นๆน้ำนี่ก็เป็นหมื่นๆขวด เป็นร้อยๆเป็นพันๆแพ็คก็จากน้ำใจของคนไทย ที่รับรู้รับทราบ สถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องเราก็ได้ตั้งใจในการที่จะ นำสิ่งเหล่านี้มาการได้ให้การได้ทำแล้วนี่ต่างก็มีความรู้สึกว่าสุขใจสบายใจพระสงฆ์องค์เณรเราก็เต็มใจพระเณรเราก็เต็มใจในการที่จะ เป็นตัวกลางเป็นศูนย์กลางในการที่จะเป็นสะพานบุญพูดง่ายๆโยมไหนที่ไม่พร้อมจะไปมอบเองได้ก็มาฝากตรงนี้พระสงฆ์องค์เณรเราก็กุลีกูจอขมักเขม้นในการที่จะช่วยกันจัดแพ็คในการที่ช่วยกันจัด
ธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
สาธุสาธุ โยมแมวด้วยโยมแมว โยมแมวมาถ่ายรูปกับหลวงพ่ออ่า โยมแมวประธานชุมชนหนองกระจะครับ ครับให้ครับ อ่าสาธุ ครับ แม่อุดหนองกระจะหนึ่งโยมแมวหนองกระจะสองนะ สาธุ อ่าพี่หมูด้วยพี่หมูคุณครูจำเรียงสาธุ อ่า คราวนี้ส่วน ส่วนท่านอื่นนี้ก็ตามอัธยาศัยได้ทุกคนเลยใครอยากจะถ่ายภาพกับหลวงพ่อให้ถ่ายได้หมดเลยอันนี้สาธุอ่ะผู้แทนกศนด้วยอาสม สาธุ อ่า อ่า สาธุ อันนี้โยมท่านใดประสงค์ถ่ายภาพกับหลวงพ่อเจริญพรเลยคราวนี้เจริญพรเลยท่านใดก็ได้พี่ดาสักภาพหน่อยนะ พี่ดาสักภาพหน่อย อ่าท่านคราวนี้อันนี้ตามอัธยาศัย ท่านใดก็ได้เพราะว่าฮะมาท่านใดมาเรียมมา อ่า น้องเนนดูนะครับ และน้องเนนอย่าเพิ่งกลับนะเพราะว่าจะต้องมีการฝากไปด้วยให้ให้กับโยมแม่ข่าวที่ไม่ได้มา หลายท่านไม่ได้มา ครับสาธุ มาท่านไหนมาพี่ดามา ให้ดามา อันนี้ครบยังเช็คยังอาจารย์ ครบแล้วนะ ฝากด้วย นะ ให้สอนมาหาย อันนี้ ถ่ายภาพไว้ เดี๋ยวแม่ขาวเราเดี๋ยวจะขอภาพเดี่ยวด้วยนะ เออภาพเดี่ยวด้วย จะให้ อ่าสาธุอ่าท่านใดไม่รักมา เออเดี๋ยวอ่าเห็นนะเออ ค่อยๆ ถ่ายภาพหมู อ่า อ่าท่านท่านเก็บครับ อาจารย์สันติหลวงพี่สันติเก็บของไว้เหมือนเดิม แล้วโยมแม่จะได้มาถ่ายภาพ อ่าแม่แม่รักด้วยแม่รัก อาจารย์ลานอาจารย์ลาน แล้วก็ นี่อุปกรณ์ใหม่